เป็นอย่งไรอันเรื่องราวของน้องพระหอดใช้เลื่อยตอนนี้นะยอชายยังยังบ่แล้วอยู่ยังบ่แล้วอยู่แม่นได้ยินยาติผลว่าสื่อนะผนเอาเข่ากลางเมืองผลทางเมืองกรุงเทพสื่อนะสรุปแล้วแต่ก่อนน้องเพิ่ลเกิดอยู่ไหนเนี่ยเพราะแม่ผลใหญ่สื่อแต่มุกดหารไปกลางเมืองกรุงเทพเพิ่นย้ายคือคือย้ายไปก็บ่ฮู้คือกันแต่ใหญ่เข้าไปอยู่เฮือนไผบ่ดนี้ก็กลางเมืองกรุงเทพก็บ่ฮู้ว่าเฮือนไผ กลางเมืองกรุงเทพคือแต่ก่อนเอื้อยขอดผลขอดไดีไหมคอดยมุกขอดยมุกแต่สื่อน่ะมันอยู่ในกลางเมืองกรุงเทพกว่าเจ้ายหญ่เขาเนี่ยแต่ก่อนขึ้นทะเบียนบ้านก็บยมุกนี่แม่นเอ้ามันคือใหายไปแบบนั้นแหละโอ้โหแหละคนยานคนมาแทนอย่างเงี้ยคนมาสวมรอยบ่อยเอย่างใดก็บอกโว้กันคือจะว่ายใหญไปเนาะนี่จะยิ่งใหญ่นเหล่านี้ฟังแค่นี้แหละอะไรสิถ่าเฮิงว่าถ่ายอีกทีนึงข้างวนจันวนข้าเนี่ยแหละ คือน้องไปเนี่ยก็ซิบกามือเลยได้ที่ข่าวเชาว้ามือเลยเนาะมาใช้น้อ,นนองมาได,ได้ก็ได้ก็ให้มาสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเวิรตสุขุสุขชนน้องบอกว่าจะเป็นทางไทยทางลาวหรือว่าจะเป็นทางต่าง,างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเบอร์เอ็นสตูดิโอหรือ Facebook, ว่าเฟซบุ๊กแฟนเพจบอร์เอ็นสตูดิโออีกแล้วพี่น้องเนาะซึ่งเปิดภาพมาเมอนี้ก็อยู่บ้านน้องแหวงเมืองจะพร้อมแฝงสะบัดเขตพี่น้องเนาะ บ้านของน้องน้ำพึกน้ำเพชรนอะี่น้องกับค่อนข้าง,งจะโดนแล้วที่บอยเอ็นบอได้เดินทางเข้ามาอัปเดตท,ทางแม่เพิ่นเนาะกับหัวเรื่องราวตอนนี้ประหอด์ชายหงษ์ชเลยนเพี่น้องเนาะกับหัวน้องได้บัตรภาษาส,าส,สุนทัยะอ,อ,อะไรบ่เนาะเรื่องตรวจดีเอหรือว่ารอบพนตรวจดีเอออกมาหรือบอเอ่เพียงหน้องเนาะเพราะว่าเข้ากันมาได้เข้ามาแต่นนโดนเลยเนาะกับหัวแต่ว่าไปแหล่งเรื่องที่ดินที่ดอนให้น้องปราจีนอะไรเพี่น้องเนาะแต่ชุดท้ายแล้วกับ สองบ่อนนะก็ไม่ได้ซื้อนะพี่น้องผลกันยกเลิกผลบ่อคายบดวันนี้บ่อเอนกัจะไปทำดินจัดัรรเนาะก็คือว่างบประมาณมันบ่อรายนะพี่น้องเนาะทางผู้อาจารย์เพิ่นให้งบประมาณมามีแต่สี่หมื่นนะพี่น้องเนาะส่วนดินจัดัรรกับค่อนข้างจะแพงแถวมันอยู่ตอน้ากประมาณห้าหมื่นบ่อสี่หมื่นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้เสริมผลกับสงสารน้องปลาจีนกันนะพี่น้องเนาะก็เรื่องป่วยเนาะเสริมผลในการเดินทางมากับหอบ้านของ น้องน้ำเพชรน้ำพึ่งแล้วพี่น้องก็นจะเข้าไปท้าแม่เพิ่นว่าเรื่องราวไปออนใซดเลยเนะเาะเกิด็นการศักษาชีวิลากะเข้าไปหาทางแม่เพิ่นเลยเนาะพี่น้องสบายดีไหยสบายดีอ๋อโดนเติบเลยเนาะบอกเอ็นไปเข้ามานี่โดนเติบแล้วแวมนชิฟกามืออะไปจากเนาะแ,แต่น้องไปเพืดด่อน้นาะไปก็ได้เข้ามาอัปเดตเทนึงเนาะก็หฮะก็ได้มีโอกาสมากับบุคลิว่างบันไดก็เห็นแต่เบาเล้าเนาะเข้ามาเลยเลย พอเพิ่นให้อยู่ใกล้เพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นี่เพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นมากก็บรนอ่อยเนาะอ่าบรรยากาศก็ลมแรงได้หนิลมเป็นพนีเช้าเลยมาจากเนาะนี่แดดพนีเบิร์ดแหละลมแห้งก็เลี้ยงหนาวมาคืนกันหนาวได้ช่องมือเลยลมพุ่บโบดพวกนี้พี่น้องพผล่วัวลมลมออกก็ได้ขหรอลมแห้งไมอเศร้าเหงแห้งมาคืนนี่ก็แห้งลมนะพนืเอื้อนแล้วก็ดีขึ้นกันเข่าก็ซุกบมดเลยได้เริ่มเหลือง เป็นยียตายเอฟซีนี่เลยเป็นยีเดียใคป่าพม่าลำพิงหลวงเนาะได้ป่อก็เป็ดยังไดงอันเรื่องราวของน้องพระหอใช้เลื่อยตอนนี้นะะหอใช้ยังยังบาแล้วอยู่ยังบาแล้วอยู่ไม่ยินหยาฝนว่าสื่อน่ะฝนเอาเข่ากลางเมืองฝนกลางเมืองกรุงเทพสื่อนะสรุปแล้วแต่ก่อนนะน้องฝนเกิดอยังไงเนาะ พราะแม่นพิ่นย่ายสื่อแต่มุกดหารไปกลางเมืองกรุงเทพพันย่ายเขาอะนะคือย่ายไปกป็บ่ฮู้คือกันแต่ย่ายเขาพีอยู่เฮือนไผบ่ดน,นี้ก็กลางเมืบบองกรุงเทพก็บ่ฮู้ว่าเฮือนไผอืลกลางเมืองกรุงเทพคือแต่ก่อนเอื้อยขอดเพิ่นขอดได้ไหมคะขอดอยู่มุกขอดอยู่มุกออืแต่สื่อน่ะมันอยู่ในกลางเมืองกรุงเทพกวเจ้าย่ายเขาเนี่ยแต่นนแตก่อนขึ้นทะเบีนย,ยนบ้านก็อยู่มุกนี่แม่น เอ้าิันคือย้ายไปแบบนั้นแหละนะโอ้โหแหละเคนยันคนมาแทนย่าันคนมาสวมรอยบ่อยเลยอย่างไดปกติแล้วเพิ่นบ่อย่ายนะก็โอ้โหกันคือจะหัวย้ายไปเนาะนี่ไยินยาคนเหล่าฟังนี่แหละอะไรสิทาเฮึงว่าถ่ายทีนึงทั้งวนจันทร์วันคานอย่แหละคือน้องไปเนี่ยกระซิบกามือเลยด้ที่ข่าวเช้ามือเลยเนาะจะให้น้องมาได้ก็ได้ก็ให้มา เอาอะไรเรื่องตว DNA, อรตวจดินเอในตรวจหรือบ่ดตรวจยังบรตดตรวจยังบรตดตรวจบอกตรวจเลยสรุปแล้วตอนนี้ประเทศยังยู่ซะกับ่นถ่านนี่และถา่ารอคําสั่งผนสั่งลงมานี่จังสิได้ไปเหตุบาดคือทางพ่อพาไปเลยบ่บ่งพ่อพ่นเดินเรื่องเขาเนี่เดินเรื่องแล้วเดินเดินเรื่องแล้วสรุปแล้วผนก็บ,บรตดตรวจแล้วดินเอฮะกับโอ้โหกาตรวจดินตรวจยินง่าน้องกับบรตดตรวจ มาตรวจมีถ้าไปออกบัตรสื่อบ่รวจอะไรเนี่ยไปออกบัตรสื่อแต่บ่เอ็นก็ยังงงว่าเป็นยังคือไงอันกรบโบโหคือกันสื่อไปอ่ะนะเขาคเมืองกรุงเทพแต่เงี้ยเอฟซีเหมือนกับว่าอยู่กระแม่นแล้วนะเงน้ยเอฟซีก็จะกอาวบาแม่นบ่เป็นความเพผืนบ่แม่นความเพผืนกับโบโหคือกันได้ยินแต่ยาวานี่บ่เอ็นกรบโบโหคือกันมีกรบโบโหคือกันอันนี้ก็ะยาวาบางทีเพผืน ผู้จักน่าจะเม้นความเพิ่นเนาะเม้นความเพิ่นแต่บผัวย้อนสาเหตุยังยืนยาวตัวของโบเม้นก็จะว่าโบเดีตัวก็จะขันสลับเฮาเฮาก่าแปลกใจอะไรเนาะแปลกอะไรเขาเกิดอยู่ฝีบัดย่าไปอยู่ตัวเมืองบัดย่าไปอยู่เฮือนท้ยบัดเนี่ยเป็นยังไงทางโลกมันโทรมาขมืออยู่บ่โทรมาอยู่โทรมาตลอดโทรมาตลอดโทรกันกระเฮิงแต่ก็ยังมาได้ได้บ่ได้ก็ให้มาค้างไว อาทิตย์ชิมานี่แหละคุณทางเมืองเอื้อนเขื่อนซื้อเขียนไปแล้วก็บที่ได้เขียนไปนะเราที่ได้เขีนไปเขีนหมกเห็ดบัตอะไรทายบัตอะไรยังไงก็จะเอื้อนไปก็จะเขียนไปหรือเป่าเขาเดินเลื่องลงมาแต่กรุงเทพดคุอกับเห็ดเดินเลื่องไปคือการผอกันคือทั้งเกยนี่คันภายในอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ยังไม่ได้อย่างนี้ชิมาอะไรเนาะ กินหอดเลยบอืะกินทอดดไฟดนนนละทางน้องเพิ่งกระโทรมาค่มือหรือบอ๊ะเขามาขมือจากบอติดยังบ่ติดบ่บ่อยากมาบ้านเดียวคนอยากมากี่ทอดที่่อแม่คนนึงมาอยากมาเนาะเพิ่นกระเดี๋แต่ทางยายเพิ่นยังได้ใช่ยายจะกินทอดทางเผ็ดพึ่งมาละบอน้ำเพ็ดพึ่งมาละบ่ยางี่า จุมาฮารันกมือเนาะประเทศแล้วแหลวแหลวก็ให้มากจุมาฮารันจุก็มือเนาะอยากไปกรุงเทพเลยเจ้าแก่อยู่ประเทศไทยก็จะมาโทรมาให้ไปให้เอื้อยไปนี่บ่ไปกับผอคนนี้แหละสมมุิว่าบ่ได้เนี่ยคือจะเอาสมมุิว่าน้องกลับขึ้นมาก็ลยไปเบิดไปบิดสี่คนนี่แหละเจ้าแก่ก็ยังท่าอยู่เนาะบอกเห็นงานเก่าอะไรถ่าอยู่ งานน้ำแต่ก่อนอันนั้นนะเหตุงานยังานอาหารเพิ่นก็ยังบรายับคนใหม่เนาะบอเพื่นถาเอาแต่สมนองสี่คนเพิ่อนบอเพื่นสีบบอถาเอาไปเพิ่นเนาสจีบบรหลับคนงานอยาะไรเป็นครอบครัวบ่รลยว่ายังไงอนี่เพิ่งยอนำการโดนในสนามจากปีเอ่ยไปอยู่นิหัรนะอยู่ในิห่รสองสามปีสองปีอยู่นลำล้าเพิ่นกับจนคุ้นเคยกับเจ้าเนาะจนได้บ้านหลังนี้ย การเหตุเื่นหันก็เหตุงานหันเนาะงานหันและจังไดบานไัดเก่าสาวนี่่นก็ดีนำบ่ก็จะเขียนจังไดเนาะไปกระซิบกับมือแล้วก็ยังบ่ได้กระซิเเป็นการอันเขาเม่นมาอยู่ได้ไหมากให้อัปเดตมาเรื่องราวาอดใช้แล้วเนาะก็เลยมาทมทั้งเอ้ยเพิ่อนแหละ เรื่องรากวก่อนยังบ่ไปบ่มาอยู่เนาะบ่ไปบ่มาอยู่ยังคาลาคาตังมันคือ,อยากเนะาะท,ทั้งๆที่พ่อมันก็นยังมีชีวิตอยู่มันคือ,อ,ย,าคอ,อยากเนาะพี่น้องถ้า,าว่าบันไม่พอม่อยังใครแนีออ่ยเป็นว่ายากตอนที่ว่านอ้บบองค่ะบ่ไปตั้งแต่อายุสิบสี่ปีกายนี่แต่มาแต่อายุสิบสี่ค่ะสบายเป็นว่าก็ได้เอาสิบสี่แล้วบ่มีไครแบบนี้ก็เจ้าก็เลยย้าย่สื่อนี้แบบ เพิ่นว่าคนพวกนี้ครับแบบว่าบัมีการเออคลื่อนไหวเนาะ<ม>นเป็นคนตกหล่นบันคงจักที่ไปท,ออที่มาว่าไปอยู่ใส่เออนาะง่า,า,ไงไายแบบนั้นแหลยใหญ่ๆนี้แบบเพื่อนใหญ่ของเมืองกรุงเทพเนาะอาจชไปน้ำทั้ใดเห็นแล้วบ่สบอนชื่ออยู่บ้านนี่หรือว่าอยังกะลังนี่แหละขอเพิ่นเดินเลื่องอยู่เออพิ่นก็น่าจะส่งมาติเออเพอิ่นจะส่งมาแล้วเพิ่นก็จะโทนให้น้องไปบ้านเพิ่นก็ติดต่อติดต่อกันทั้งอันจมุวนว่าในบ้านบ้านเฮาเนาะ โทรหาในบ้านอยู่ไปนชวันในบ้านอยู่พื่นก็ส่งสื่อมาบอกพวนี่มีการเคลื่อนไหวแล้วแล้วเพื่อนก็ยิ่งถามไม่ได้ว่าไปอยู่ไซมาไปอยู่ฝั่งลาวละเม่นเนาะก็ว่าพ่อแม่เลิกลากันเนาะก็ไปเพลิแล้วครอบครัวมันรุนแรงต่อกันเนาะมันจะอยู่กันลอดเนาะนเ่นไปจะอยู่รลอดก็ต้องหอบลูกมาอยู่บ้านเฮาเห็นบอกแ็นแมกับบ้านเฮา ไปอยู่เมืองเฝนได้ไหมนี่แหละเบียทะเบียนสมรสเากับบได้มีนำการเบียบว่าเอากันบ่ได้แต่งงานเนาะบ่่ได้แตงเอาดูความหมักหักกันที่ซื่อหน่อยหน่อยบางคนมาคอมเมนต์ได้ fc comment ขึ้นมาว่าบัดยามหอบลูกนี้บกขิดบัดยามใหญ่มาอะไรขิดอันนี้มันกับบกกี่ยวกันเนาะเอนือจาบบว่าตอนนั้นมันรุนแรงต่อกันเขาสีขาเป็นบอกว่าอยู่ได้เจ้าวะเจ้อยู่ได้บอสนี่แหละอยู่ก่ได้ได้คอยเป็นผู้หญิงโตคนเดียวเป็นบอก ลูกกันในน้อยสิป้าลูกกับจิถิมลูกเพราะว่ามันมีเมียใหม่แบบสิี่เห็นจังได้บ้านี่่ปะว่ถ้าบุบปุบมาอยู่ได้อยู่น้ำไผเนาะอิยู่น้ำไผยปู่ยหญากับมันเขาชีเด็กเขาขางเขาเขาก็เขาขางลูกทายเขาเขาก็จำเป็นต้องมาผอบลูกมาทางดีเฮ้านี้เนื้อโตบวมหมดต้นโตบวมหมดพัวตีพัวขาเพราะสิยู่ได้ไหนบอสิยู่ได้บอยูก่ได้อื เฟอรเขาเม่นมากไปสิเลยวันทอนน้ำลูกไ่แหละเท้าหาก็บูเม่นเนาะขว่าคนเขาทาบุพิธเทียงกันพระยเลิกลากันเนาะกาอันนี้คนต่มีเหตุผลเนาะพิษพิษทีพอมันนั่นแหละอันพอมันชงตั้งแต่อนอยู่อันนี้แต่น้อยหาใหญ่กบสิบเป็นยังอันนี้พอกับบริมาวนวายพอทรายนะฮืงจังมาบอก มาตั้งแต่เฮือนเฮือนเฮือนล่มนี่มาซื้อสร่างกระซีห้มาซื้อผัดล่มซื้อยางหาย้ยทอร์รทัตห้พหอบเป็นมาเฮือนล่มต้นอันนี้พ็ออยุเอาเฮือนลงค่ะเพ <c ười> ื่อจะพึ่งกับไฟห่หงองหงมอหคงหมอกับสีนะ่หมอล้อนะมาส่วงมะส่วงเดียวแหละนอกฮะก็อยู่แค่หนึ่งแล้วก็เงียบเลยเงียบเลยบานนี้จงังมอหนึ่งมอสองจังมาเห็นบา จังไม่เห็นพอจะว่าผ่านไปจากปีจะวะแต่ขอเก็บอกไว้ก็เป็นได้นะแต่มันผ่านมาแล้วมันผ่านไปซะในที่แรกในขั้นการที่ต่อกเขาเผื่เบื่อเลยยังให้เบาเล่าตามให่างบ่เนีอยู่ะแต่ก่อนกับบัตรค้าเนาะบเขาบริมาวนไหวแบบเขามีเมียใหม่แล้วเนาะเขาก็มีลูกอีกสามปีนะลูกเพิ่นมีลูกหรือเปล่าลูกชายสามปี จุดพยัญวงบุรผวมีแล้วเนาะการเลิกก็ข่อยและจังหวะตกตีกันจังหวะข่อยก็ได้หอบลูกมานะนี่เลยเนาะพี่น้องเหตุผลของคนแต่ละคนมันโบแมนเสือไปว่าเออพิษการได้หนึ่งย่หอบลูกมาฝั่งลาวมันโบแมนพี่น้องมันรุนแรงมันรุนแรงใดขันผู้ได้บํา่พอยู่จุดน่ะจะบอกเขาใจคนหาถ่ายบอยู่จุดนั่นแล้วมันก็จะหูจักเนาะบางคนบอกเคยมีจุดนั่นแ้่ก็ว่าได้เนาะ เวลาพิสกันนี่ป้าท้อข่อยเจ็บนะข่อยเจ็บตีนมันเหยียบอันนี้ก็เลยนี่กว่าจะย้ำได้นไหน่อยเหยียบนะโอกเมียทางที่เมียก็อุ้มลูกน้อยอยู่นะไปชิอยู่นําได้บ่กิดเทียงกันเล็วกันอยน่างไเจ้าก็ย้อนมาสิบจักมาเพิน่นจะบ่กล้าเข้ามาเฮือนเน,นเนาะเออยือนบ่กล้าจังซี่แหละแต่ท่านล่ะบ่กเอ็นคิดว่าก็บ่เป็นยังดอกพ่อเฮาต่างคนต่างเลิกลาก,กันแล้ว บ่ต้องมาญญงบหยุงอะไได้ไดขว่าสิแหละถ้าเจ้าเอาเมียแล้วเจ้าว่าต้องผ้าให้ลูกมา่นเห็นหนาลูกหนาเมียเ,เจ้าโสิแหละลูกลูกมันจะคิดว่าอะไรพอมีคนใหม่เนาะมันก็ต้องคิดเป็นบอกลูกลูกกันใหญ่เลยเพิ่นก็คือสีละอายใจใหังไงเนาะเพิ่นบอกกล้ามา,อ,าอ,อยู่ มาแหวเหือนเนาะมันก็จำความได้แล้วพอแม่ผิดกันมันก็เห็นเบิดเห็นมนั่นรองเห็น,นพิ่งอะไรมามาบ้านมันก็ยังจำได้เบิดปนว่ะพ <ừ> ่อตีแม่มันยังจำได้เบิดได้แต่หน่อยมันเห็นเนาะมันจำได้คือความ,มาสะป,ปูทั้งหยาก็ะบาดว่าอย่างว่าเหลือขวาม,มาก็ะบอกเลยเน,นาะก็ะบไดว่ากับมานำมานำก่อนกรรมาหาือ เอาตำรวจเอายังมานำสีแจงจับข่อยแจงหอดบ้านนะพี่หอดบ้านเขานี่แหละตำรวจก็มาพี่ตำรวจไทยก็มาหอดผิดสีแจงจับข่อยว่าหลักลูกเอาลูกมาใช่ไหมซี่เขาว่าลูกข่อยเองเขาว่าสิหลักค่อเอามาสิหลักลูกค่อยมาเขาว่าลูกข่อยเองเกิดจากท้องข่อยแท้ข่อยผลการตำรวจมาแต่ฝั่งนั้นเลยตำรวจมานี่มาเบากันกันมาลงอยู่เพื่อนเจ้าเลยลงกัน คือพันธุ์ใหญ่ใบลานคืน,นอะไรเนาะได้ลานคืนเพันตะกี้เพันธุ์จีฟองซานฟองอยังฟองมาได้ที่ทะเบียนสมรสกับหมอมีแม่นแมนเออมาข่อยหลักอลูกมาก็ย<ม>ังดีได้เอื่ยความอดฟั่งลาวคันคันเพิ่มฟองตกเมืองฟังท้ายความมาได้ได้ที่ข่มตายขอยบดีมาทางมือที่สาบว่าพ,พันพันที่ลูกชายเราโหดอืมพ่อนั่นก็พี่นิมพึงโหด บอกกันยังดีเอาความฟังแล้วเพิ่นฟ้องเขาบอได้เขาอยู่ฝังเขาเขาอยู่ฝังเพื่อนนะฮะเขากับบ่แห้เพิ่นเนาะอยู่ฟังเพิ่นเออว่ามาอยู่ประเทศฮะเป็นคนมาอยู่ประเทศลาวเป็นคนลาวมาอยู่ประเทศไทยอ่ะเป็นคนไทยเออว่ะเออให้ตำรวจมือนะตัวน้องยังในน้องเห็นต้งถึงยังน้อยอยู่ก่อนจะฟ้องก็ต้องผ่านตำรวจบ้านเฮานาะมาในน้ะ กต่ซีเมื่อกับเฝ้าเมื่อตำรวจกับเฝ้าเมื่อบบบนีเอ่ยบอกกับว้าร้ายอะไรแม่และเพราะว่าชิดกับตอนพออยู่บ้านเพิร์ไม่ชิดเพิ่นอันนี้มาอยู่บ้านเฮาเจ้าตบตีเมียลูกเมียเนาะจะมีคนใหม่บอกจะมีมีเมียน้อยอย่างของมันกับเป็นโนนี้แหละถ้าสมมติว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านให้ลูกแล้วเจ้ากอาบ่อย่างให้ลูกมาอีกจากบ้านนี่นั่นแหละ็ขังว่าขนาดใหญ่มากเพราะว่าเอากับคือสีบ่ มีเงินเลี้ยงขนาดนั้นนะน้องก็บสองคนเนาะน้องกกินเก่งไหมโบกินเก่งกับโบเกี่ยวกันดอกเพิ่นใหญ่เลยใหญ่นั่นแล้วยังวะต่อไปก็เพิ่นหาเงินหาคำได้เลยไปอยู่น้ำเขากัสิีกับจีนีากแน่เลยก็ต้องช๊มาพื่อกินเลยปัจจุบันเ่าอยู่ในบ้านพ่อว่าหรือว่าอยู่น้ำโพน้ำยาอยู่น้ำโพน้ำยาพ่อเพิ่นอยู่กับครอบเพิ่นแน่คิดว่าอยู่น้ำพ่อบ่เนาะตอนแรกไปพักอยู่น้ำพ่อ สีหามือแล้วมาฝากน้ำยาแบบนี้ป่อยมาฝากน้ำยาขอพ่อพ่อมีครอบครัวแล้วเนาะน้ำยาเพิ่นกะเออเพิ่นน่าจะแพงอยู่เพิ่นอยู่สองแาเพิ่นก็แม่นอยู่อันพ่อแพงแต่ว่าทั้งลูกทั้งเมียเพิ่นแล้วเนาะมันสิผิดใจกันเอาง่ายงก็ได้เฮาก็เลยบ่อยากให้ลูกอยู่ก็เลยลูกมาอยู่กับหยาซะแต่ก็พังไปเนาะ ก็โดนได้เลยได้แบบโอ้โดนแล้วบอเอ็นเข้าไปบางก่อนว่าเอฟซีก็ยัให้อัปเดตว่าจักว่าได้เลยนะจักยังบ่ได้ยังบ่ได้เนาะเยันได้กัพอดีบ่าว่ามาให้ยันได้อือ่าเนี่ยดูเนาะแต่ใบชะเกิดน้องอยู่ผลมีบ่มีเนาะมีมีทุกอย่างมีทุกอย่างก็ยังดีอยู่ได้มีใบชะเกิดแต่กับอายุมันจะเกินนี่แหละมันสอนมาอายุมันจะเกินมีหกมัดยัง เพราะว่ามันต้องเหตุยังไงให้ถือต้องตามกฎหมายให้เลิพนกตรวจละเอียดคือกันได้ไม่เข่าพนมาตรวจบางทีอันมีคนไปช่วร้อยเพนก็เป็นโทษได้ม่คนผู้ที่เหตุแะละอันเป็นโทษเป็นนี้ฮะแต่พอพอบ้านเพนก็บ่าเออนอกนี้เกิดอยู่นี้พิ่นยืนยานวาน้อกอันเกิดอยู่นี้ต้องแนิ่นเห็นต์กันในน้อยเนาะพอบ้านเพนก็ได้นายบ้านเพนกันนะนี่นี่เขาเอิ้นผู้ใหญ่บ้านเนาะไม่ผู้ใหญ่บ้านท้าบ้านพนเหตุเกระเจ้าเนาะ ยายบ้านว่านอกนี่ใหญ่อยู่อันโมเมนต์ใหญ่อ,อยู่พี่เกิดอยู่พี่แต่ยังไน,น้อยเราเห็นอยู่แลว้ว่าแดงแดงก็เห็นแร้ว่าบ่เห็นเหมือนกันแบแม่ว่าญาติมาฟังเล่าแล้วเอาคนอื่นไปฉวมเอาอนะแบบนี้ถ้าคนอยู่หันเลยกับ่เป็นยังอ,อันนี้พยานเอาคนอื่นแบบเอาพหยิงคือกันไปใส่ก็แ,บบแล้วแหละมาเนี่ยแบบนั่นแหละคนก็ต้องเห็นที่ละขั้นตอนขั้นตอนนะอันนี้คนก็เห็ุที่ละขั้นตอนขั้นตอนนั่นแหละ บ่แม่นว่าเพิ่นพิษแเพิ่นเฮ็ดคอยเฮ็ดแต่คือบ้านเฮานี่แหละเนาะเฮาก็ต้องเสิร์ฟทีละน้อยทีละน้อยเนาะอ่อเฮ็ดหยังก็ได้มันก็ต้องทำไปทีละขั้นตอนขั้นตอนถ้าความเป็นปุบเป็นปุ๊บมันก็บ่ไรอยู่บ้า่นบบผืนเท้าฮาวค้นผืนโบแม่นคนไทยใช้เลือไทยผู้นั้นก็สิจุกอีกแล้วบะดนี้ยหรือจถึกคุกย้อนได้โอ้ที่เฮ็ดให้ก็ได้อันนี้เกิดจากไช่ข้างม่มันหลายปีเนาะ แต่ว่ามันก็บ่เบญ่อกเพิ่นก็ถ้าว่าเฮ็ดก็เลยก็เอาผู้ใหญ่บ้านไปจังยืนเอากำนันเพิ่นแล้วก็บยาติพี่น้องเพิ่นแหละต้องทำคนก็บเบญ่าบอางเป็นองยีกับ่ได้ยากก็ได้ก็เฮิงอยู่เพิ่นก็รอตัวดินเอเพื่อดินเอเพิ่นออกซองเดือนเพิ่นบ่มี่ไม่จังเกิดอ่นนะมีหกเม็ดมีหกเลือดถือว่าโอเคอยู่่ไจ้ด นอกว่ามีได้ถ่ายเพิ่นเอิ้นจังสิได้ขึ้นไป่ายบ้านจะก็สิลงมาเลยพแ่นสิลงมาบ้านเฮาไปเลยเนาะทางเบิ่งอาทิตย์นี้แหละเหมนว่าแต่ที่ไปไทยไดนี่ก็ไปไทยเรื่องกลางโครงการเฮียนน้องนี่คือจะบุระเฮียนแล้วเนาะเอ้ยบเฮียนเอาก็บ่มีทุนส่งเพิ่นเนาะแม่นมันเนาะแม่น อยากน้ำหลดน้ำล้างหลดล้างกับบ่มีครอบครัวเฮากับขาดเทินหลายอย่างบ่ทางนั้นกับบ่มีทางนี้กับบ่มีเนาะก็จะเชียดอย่างไรแหละเอฟซีก็หลายๆคนกับเขาเมนต์เข้าม่าบอกเห็นบอกเอ็นบอกเอ็นทางน้ำพี่น้องเลยอ่นจัดเลยบอกเอ็นว่าก็มันกับบ่มีงบประมาณละไรนะพี่น้องขัดมีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้าม่าทอยเรือก็ว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะขาดเทินน้ำ นะ้ำห้องน้ำกับบอมีมันยากตัวนี้แหละมีเฮือนอยู่กับบอมีห้องน้ำไครผ่ากับบอมีเนาะใครผ้ากันยังบ่มีไใครผ่าก็อาจจะให้ต่อหนึ่งกระเจ้าขันว่าแซดหนึ่งสองแซดนี่บ่ยเอ็นชิบช้อยได้ยืดทางน้ำเนาะอันนี้มันราคาสี่ห้าพันบาทเนาะขันไทยได้ก็บแปดพันกับพันหมด้วของมือนี่แพงเติบได้พี่น้องพอมันก็หายาก็ได้เงินก็ได้แต่พอบอยเองเองก็ยังชิบวอลอดเลยได้เนี่ เราก็ซอยได้ถึงซอยเลยซอยเรื่องการอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิึงนี่แหละเนาะเพิ่นก็อยากเบิึงความคืบหน้าหอนใช้หอนใช้ให้เละสมมติว่าน้องได้บัตรนี่กับเ็นการเหตุงานกับโอเคได้เงินดือเงินเดือนก็ได้เราก็มีชีแถวเทียมกับเพิ่นคณะบริบัติยังหัวเาเป็นตังเ้าคือน้องไปเห็ดนี่กับบริโตบัตรอีกได้ไหมบริโตบริโตบัตร มีแต่เห็นงานเลยสำคนไทยเลยย่างไปย่างไปใส่มาใส่นี่บริยานจด็ดี่เห็นตำรวจกันยางผ่านโลกบริยานอ๋อเขามีบัตรไทยเขาพ้องได้เาเป็นต่างดาวพ้องยังมาได้ผลวายนะเฮากะว่าตามเพิ่นนั่นแหละต่าเช็ดยังไงน้องี่น้องการรุ่นกันต่อไปรุ่นกันต่อไปเพิ่นว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะวอนจานวนคานไก่มา ถ้าบ่ได้ก็ยกเลิกเนาะเอือบ่๊วยเพชรอ๋อมันยี่หอดเดือนหนึ่งแล้วเหมืนกะกินหอดน้องเพชรน้ำพึ่งแล้วเนาะขอนข้างจะลายมือพอสมควรเงียบเงาเติมแล้วเนาะเฮือนเนี่ยย็นใส่หม้อยแล้วเนาะใส่หม้อยเย็นแต่ก่อนยำแรงมาจะได้ยินเสียงน้องฝนเซลเนาะอันนี้กะบบดนินได้เงาได้เงียบอ๋อเขาเคยได้ยินเสียงเล็กน้อยบานิมบดนินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นกันยังไม่ได้ชํำนี่น้ำพี่น้องเนาะยังไม่ได้ใช่อันนี้ช้ำเลยนี่รอบกได้